นี่คือวัดที่นครนายกนะคะ วัดมณีวงศ์ซึ่งสวยงามอลังการมาก วัดมณีวงศ์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดมณีวงศ์ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้เขาจะโดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงของถ้ำพญานาค ที่มีความงดงามวิจิตรการตา แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมถ้ำกันนะคะ เรามาไหว้ขอพร องค์พระประธานที่พระอุโบสถกันก่อนค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระประธาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำบุญกันต่อที่อาคารนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีโอกาสได้ทำบุญถวายสังฆทานด้วยค่ะ ภายในบริเวณวัดจะมีจุดทำบุญไว้หลายจุดเหมือนกันนะคะ ซึ่งในการทำบุญก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละท่านเลยค่ะ ทางวัดไม่ได้บังคับอะไรนะคะ การทำบุญนะคะ จะทำมากทำน้อย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรานะคะ จะทำมากจะทำน้อยได้บุญเหมือนกันหมดทุกคนค่ะ หลังจากที่เราทำบุญไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมถ้ำพญานาคกันด้านในนะคะ ซึ่งนี้จะเป็นทางเข้านะคะ แค่เห็นทางเข้าเราก็โอ้โหมีความวิจิตรงดงามสวยงามมากๆแล้วจริงๆ แต่ตอนแรกที่เราเข้าไปเนี่ย เราก็เอะใจเอ๊ะคือประมาณว่าเรายังไม่เห็นด้านในอะค่ะว่า ยังไม่เห็นพญานาคหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็จะมองว่าเอ๊ะคล้ายๆมันเป็นแบบเหมือนห้องสตูดิโอใหญ่ๆหรือว่าเป็นแบบอาคารใหญ่ๆอะค่ะ ก็ยังคิดอยู่นะว่าด้านในจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งด้านนอกเนี่ยจะมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็จะมีเสด็จพ่อร.5ตั้งประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราก็เดี๋ยวขอไหว้พระขอพรกับทางท่านก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ถวายไก่คู่ให้กับองค์สมเด็จพระนเรศวรด้วยนะคะ บริเวณภายในอาคารแห่งนี้นะคะ ก็จะมีจุดที่เป็นรูปปั้น อยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างใน อันนี้เราเริ่มเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ภายในถ้ำแห่งนี้นะคะ จะมีพญานาคทั้งหมด 4 ตระกูลนะคะ แล้วก็จะมีบริวารเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 1,000 ตัวเลยนะคะ ซึ่งภายในถ้ำเนี่ยค่ะ ก็จะมีรูปปั้นของเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงดังๆนะคะ ตั้งประดิษฐานอยู่ภายในวัดภายในถ้ำด้วยนะคะ ความงดงามความอ่อนช้อย คือหาที่ติไม่ได้เลยค่ะ สวยงามจริงๆ และด้วยแสงสีนะคะที่เขาทำเนี่ย มันก็จะเพิ่มความดูแบบดูขลังมากเลยอะค่ะ เหมือนแบบเราหลุดเข้าไปอยู่ในถ้ำบาดาลจริงๆเลยนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในก็จะพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ที่ตั้งประดิษฐาน เป็นองค์พระประธาน นามว่าพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล มีหน้าตักกว้าง 9 เมตร สูง 14 เมตรนะคะ เป็นปางมารวิชัยค่ะ ตั้งประดิษฐานให้ผู้ที่เข้ามาได้กราบไหว้บูชานะคะ รวมทั้งยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ตั้งอยู่ด้านบนของถ้ำนะคะ อีกหลายองค์เลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมาเจอกับ เขาตรงนี้เขาจะเรียกว่าแบบโถงสมบัติ คือทุกคนดูความอลังการ เหมือนเป็นโถงแบบมหาสมบัติจริง ๆ นะคะ หีบเงินหีบทองเพชรนิลจินดามีความแบบโอ้โหเหมือนเราอยู่แบบเข้ามาอยู่ในโถงมหาสมบัติจริง ๆ เลยค่ะ สีเหลืองอลามตามากเลยนะคะ เพชรนิลจินดาเครื่องประดับนี่แบบโอ้โหวิบวับวิบวับสวยจริง ๆ ค่ะ มองผ่านรูปแล้วว่าไม่เท่ากับสายตาแบบที่เราไปเห็นจริง ๆ นะ คือเห็นแล้วแบบ สวยจริง ๆ
That you may have placed on
Machine. Machine.
ภายในถ้ำก็จะมีจุดที่ทำบุญนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะร่วมทำบุญนะคะ กับทางวัดได้นะคะ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงแล้วก็ จริงๆแล้วที่เนี่ยเขายังมีการต่อเติมสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งยังไม่ได้เสร็จ 100% นะคะ คือในส่วนของที่เราถ่ายคลิปวิดีโอมาเนี่ย อันนี้คือส่วนที่เสร็จแล้ว แต่ว่าส่วนที่ยังไม่เสร็จเนี่ยคือก็ยังเขาก็ยังสร้างต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ตามจุดต่างๆ ที่ทางวัดเขามีไว้ให้นะคะ ซึ่ง ในการทำบุญเนี่ยก็ทำตามกำลังศรัทธาค่ะ สำหรับการเข้าชมที่ถ้ำพญานาคนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เข้าฟรีค่ะ